วันนี้มากรณีศึกษาอีกตัวหนึ่งดี กว่านะครับผมใช้
Run dialog type name
Windows 11 ร่วม กับ
N O
NVDA กับ PPA ตา
T
ทิพย์อยู่นะครับ
E P D
ผมเปิด Notepad มาเลยดีกว่าครับ เพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้ที่มีช่องพิมพ์นะครับ
Des Notepad
อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า
U N I V E R S I T Y
University ไปแบบนี้นะครับ แต่เขามีการไปถามในกลุ่ม ผมก็ไม่ได้ไปอ่านกระทู้นั้นกันนะครับ ว่าเป็นเรื่องราวอย่างไร แต่ว่าเพื่อนท่านนี้มาสอบถามว่า เออแล้วหมอคอมรู้ไหมครับว่าคำตอบคืออะไรคือเนี่ยถ้าไปเจอตัวภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นใน NVDA และ JAWS อย่างเช่น ผมจะเลื่อนอ่านทีละตัวอักษร ผมไปที่ตัวอักษรตัวแรก
U Uniform
อ่ะเออ U uniform เออผมไม่ได้สังเกตเลยนะ เขาอ่านเป็น phonetic ด้วยนะ ก็คือ U เป็น uniform ผมเลื่อนลูกศรขวา
N November
November
I India
I India
V Victor
V Victor เออผมก็เพิ่งมาสังเกตว่า NVDA ก็อ่าน JAWS for Windows ก็อ่าน เขาถามว่ามันเปิดปิดได้ไหมครับ มันเปิดให้ไม่อ่านเป็น phonetic การอ่านอย่างเงี้ย A Alpha B Bravo C Charlie อ่านเป็น A B C ไม่อ่าน phonetic ได้ไหมสำหรับ NVDA ครับ ให้กดคำสั่งเข้าไปที่ voice setting ครับ NVDA key บวก control บวก V ผมกด insert ค้างไว้แทน NVDA เมนูนะครับ คุณจะใช้ cap lock ก็ได้ insert control ค้างไว้แล้ว V Victor
NVDA settings colon speech วงเล็บเปิดนอก
เข้าไปที่NVDA setting ที่ voice นะครับ แล้วก็แท็บไปหาหัวข้อที่ชื่อว่า delay description แท็บไป เราแท็บก่อนเนาะยังไม่บอกคีย์ลัดนะครับ
Change button alt voice colon combo
แท็บไปเรื่อยๆ
Rate colon sider and pitch colon volume colon automatic language switch automatic direct
แท็บไปเรื่อยๆแท็บไป เรื่อยๆ ผมขอแท็บเร็วหน่อยนะ
Punctuation plus voice language
แท็บจนเจอ
Include delay description for character for
ฟังอีกทีหนึ่ง
In delay description for character on cursor movement checkbox check alt plus D
อย่างที่คุณได้ยินนะครับ delay description for character movement ประมาณนี้เนาะ <laughs> ผมเดี๋ยวนี้สมองเริ่มช้า เนี่ยครับ
Delay description for character on cursor movement checkbox check alt plus D
หรือกด alternate D ก็ได้ แต่จริงๆ เอาให้ชัวร์มาอยู่ที่นี่เลยนะครับ delay description เนี่ยครับเขาเช็คไว้อยู่เรา space bar ให้
Space not check
not check นะครับ หลังจากนั้นกด enter เพื่อยืนยัน
Star University Note
ตอนนี้เรากด home ใหม่ เราอยู่ที่คำว่า university หรือคำอะไรก็ตาม
U
เนี่ย ไม่อ่านละ uniform
N
N November ไม่อ่านละ
I
I India ไม่อ่านละ
V
V Victor ไม่อ่านละ อ่านเป็น A B C D ปกติเลย แต่ถ้าอยากเปิดขึ้นมาก็ insert control V
NVDA settings colon speech วงเล็บ
เข้ามาที่ speed หรือ voice แล้วให้กด alternate D
Delay description for character on cursor movement checkbox check alt plus D
เขาจะเช็คให้อัตโนมัติเลย อันนี้คือคีย์ลัด แล้วก็กด enter ตึ้ง
Star Universe
แล้วคราวนี้ control home ครับ
University
เนี่ย
N U Uniform
Uniform อีกแล้ว
N November
November อีกแล้ว ถ้าเราเลื่อนลูกศรซ้ายขวาเขาจะอ่านเป็น Phonetic ให้นะครับ คุณชอบก็ติ๊ก delay description ถ้าไม่ชอบก็เอาออก แต่ค่ามาตรฐานคือเขาติ๊กไว้ แล้วโปรแกรม JAWS for Windows ล่ะ อ่ะ ปิด NVDA นี่ปิดแล้วนะครับ Windows M มาอ่ะผมเรียก JAWS for Windows ก่อนนะครับ ผมตั้งคีย์ลัดไว้ Control Shift J ตั้งได้นะครับสำหรับ shortcut ทางลัด
P P A folder review D P C
อ่ะ มาแล้วไปอยู่ที่
Star University Notepad
นี่นี่เหมือน กัน
Top of N U
U
Uniform
อ๋อ แต่ JAWS มันอ่านช้ากว่า
N
N
November
เนี่ยครับ อ่านเหมือนกัน
I India
JAWS ตั้งย่อยได้อีกว่า อยากจะให้อ่านเป็น half second second หรือไม่อ่านเลย แต่เข้าไปลึกหน่อยครับ ผมยังไม่รู้ทางลัดนะครับ ให้กด insert เลข 6 เลข 6 ทางแป้นอักขระนะครับ ตรงเนี้ย
Braille keyboard and keyboard switch to
อย่าลืมตรงปุ่มเปลี่ยนภาษาและ 1 2 3 4 5 เป็นภาษาอังกฤษนะ 1 2 3 4 5 insert เลข6หรือ cap lock เลข 6 แล้วแต่คุณตั้ง JAWS cursor นะ ไม่ใช่ JAWS cursor ดิ insert แล้วกัน insert เลข 6
Add new configuration Add new configuration dialog application edit Microsoft Windows Notepad
ก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้จริง ๆ ตรงนี้เราต้องเลือกเป็น all ให้กดอะไร Control Shift D ป่ะ ผมลืมแล้วไม่ได้ใช้ JAWS นาน Control Shift D นะ
Add new configuration
Add new configuration ให้ escape ไป
Escape Star University Notepad Star University Notepad Editor Blank Preview user code 1
แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ เราต้อง Shift Tab สิ
Search box edit control application colon combo box default member all application
Shift Tab อีก ให้เขาโฟกัสอยู่ที่ default all application นะครับ เนี่ย Shift Tab มาจนเจอ ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเป็น default
S C D Media
เนี่ย ให้เลื่อนลูกศรขึ้น
Default member all application วงเล็บปิด1 of 210
ให้เขาเป็น default ผมลืมแล้วมันมีคำสั่งกดอยู่นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ใช้ตรงเข้ามาตรงนี้นานแล้ว เสร็จแล้วแท็บมาที่ Tree View
Search Preview user code 1 of 20
จะอยู่ที่ user code นะครับ อันนี้คนใช้ JAWS เนาะก็เจอปัญหาเรื่อง phonetic ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบก็เลือกเปิดปิดได้ เลื่อนลูกศรลงมา
Web slash HTML PDF
เลื่อนลูกศรลงมา
Form mode close
ลงมาอีก
Text processing close
text processing close เนี่ยครับ เลื่อนลูกศรขวาเข้าไป
Text processing open C items
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Level 1 General close 1 of 4 Text processing
อยู่ที่ general เข้าตรงนี้หรือเปล่าเนาะอ่ะขวาเข้าไป ลูกศรขวาที่ general
General open 4 items
เปิด general แล้วเลื่อนลูกศรลง
Level 2 Filter repeat the character
filter อันนี้ไม่ใช่ลูกศรลง
Indicate carpet transition by item say not selected
ไม่ใช่ลูกศรลง ไม่ใช่ลูกศรลง
Spell alphanumeric data off
ไม่ใช่ลูกศรลง
Indicate new when close
ไม่ใช่ลูกศรลง
Phonetic announcement close
นี่ phonetic announce ก็คือ announce ประกาศนะ ให้ประกาศ phonetic อันนี้ผมแปลไทยให้
Phonetic announcement close
phonetic announcement announce น่าจะแปลว่าประกาศเนาะขวาเข้าไป
Phonetic announcement open 2 items
open ออกมาแล้วเลื่อนลูกศรลง
Level 3 Spell phonetically always not check 1 of 2 phonetic when pausing after character navigation speak character phonetically after 1 second
ลูกศรลงอีก เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ย
When pausing after character navigation
when pausing เมื่อมีการหยุดนะครับ
When pausing after character navigation Speak character phonetically after
หลังจากที่มีการหยุดพักหนึ่ง after navigation ก็คือหลังจากที่มีการหยุดการนำทางลูกศรซ้ายขวาที่ตัวอักษรนั้น ให้พูด phonetic ออกมา เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ one second ใช่ไหมให้ space bar
Space after 1.5 second 4
อ๋อ อันนี้ a half second one and a half ให้พูดยาวขึ้นอีก space bar
Space never 1 of 4
never ให้คุณ space bar จนได้ยินคำว่า never และแท็บมาที่คำว่า apply
Read only edit apply button alt
enter ตึ้ง
Enter preview when
แล้วก็แท็บมา ที่
Read only OK button
โอเค enter
Enter Star University
ลองดูครับ
Top Fire University
นี่
N U
U
N
N
I
I ไม่มีอินเดียแล้ว
V
V V V ไม่มี Victor
E
E ไม่มีเอกไม่
R
โรมิโอไม่มีละอ่ะแล้วถ้าจะไปเปิดคืนเหมือนเดิมครับ ตรงไหนล่ะ ลืมอีกแล้ว insert เลข6
Add new configuration Add new configuration dialog Application edit Microsoft Windows Notepad Microsoft Microsoft Home Microsoft Windows Notepad
แล้ว เนี่ย Control Shift D
Add new configuration
อีกแล้วอีก แล้ว ชอบผิดเลยเนี่ย
Escape Star Unit Cancel button
เนี่ย แล้วก็
Application colon combo box default เปิด all
ต้องเนี่ยแอปพลิเคชันต้องเป็น default นะครับ Control Shift D แล้วก็ escape ไปเนาะแล้วก็ลองเช็คตรงนี้ดูก่อนแล้วแท็บมาที่ Tree View เหมือนเดิม
Preview level 0
แล้วก็เลื่อนลงมาหา Text Processing เหมือนเดิม
Web slash H form mode Text processing close
พอเจอ Text Processing ลูกศรขวา
Text processing open 4 items
เลื่อนลูกศรลงที่
Level 1 General close 1 of 4 Text processing
General ลูกศรขวาครับ
General open 4 items
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงไปหา Phonetic Announcement
Level 2 Indicate item set sound off Indicate phonetic announcement close
เนี่ย Phonetic Announcement Code ลูกศรขวาครับ
Phonetic announcement open 2 items
แล้วก็ลูกศรลงไปที่
Level 3 When pausing after character navigation
when pausing
Preview when pausing after character navigation Speak
after navigation speak จากที่ของเดิมเป็นคำว่า never ให้ space bar ให้เป็น
Space after for 5 seconds 2 of 4
After ฝอฝา second ฝอฝามันคือเท่าไหร่อ่ะ แต่ผมว่าน้อยนะ ผมว่าผมลองเปลี่ยนเป็นเลือกตัวนี้ดีกว่า มันจะได้พูดเร็วหน่อยนะ แท็บมาที่
Read only apply button alt
apply enter
Enter preview when pausing after read OK button
แล้วก็ แท็บไปที่ OK enter
Enter Star University Note
แล้วลองดูใหม่ครับ
Top Fire University N U Uniform
เนี่ย นี่มันพูดเร็วขึ้นเหมือน NVDA เลยตอนนี้ทำให้เขาพูดเร็วขึ้นเหมือน NVDA ได้ฝอฝา second น่าจะเป็นแบบเสี้ยววิเนาะ
N November
เนี่ย N November
I India
I India
V Victor
V Victor
E Echo
E Echo ไม่ใช่ E A ใคร
R Romeo
R Rose R Romeo
Sierra
S นะครับ Superman หลายคนแล้วแต่เรียกนะ สิงคโปร์ก็ได้เซราก็ได้อ่ะใครที่อยากที่จะเปิดปิด phonetic นะครับ หรือการอ่านตรงเนี้ยก็ลองนำไปใช้งานกันดูว่าของ JAWS เปิดปิดแบบนี้ของ NVDA ก็เปิดปิดแบบนี้ อันไหนที่ผมพอลองเล่นได้ก็จะนำความรู้มาแบ่งปันกัน ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์กับท่านไหนบ้าง แต่ว่าเห็นเขาคุยกันเป็นเรื่องราว แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปอ่านกระทู้นั้นเลยนะ ถ้ามีใครไปตอบแล้วลุงหมอคอมพี่หมอคอมน้องหมอคอมก็มาบอกไว้ว่าก็เป็นแบบนี้นี่เอง โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ บริการหมอคอมยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ
F C Notepad Save Don't Save Space Desktop.